สนับสนุนการเดินทางโดย Gigabyte Thermaltake ที ที Esport Lusa ทู Deva Natural Corsair Cooler Master ASRock เอ็ม เอส ไอ และ TeamGroup
สำหรับ TeamGroup นะครับเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มีลายสินค้ามากมายทีเดียวครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Memory Card ยู เอส บี Flash Drive เอส เอส ดี Mobile Application นะครับ รวมไปถึง Memory หรือ RAM ด้วยครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของที่เป็นไฮไลท์ของ TeamGroup ในครั้งนี้นะฮะก็คือ T-Force Series นั่นเอง สำหรับ T-Force Series ครับ เริ่มต้นจาก T-Force Delta แล้วก็ T-Force Dark ส่วนของชั้นล่างสุดตรงนี้นะฮะก็รองรับนะฮะ ดี ดี อาร์ สี่ สำหรับ T-Force Delta ก็จะมีแค่ สอง รุ่นก็คือ สี่คูณสอง และ แปดคูณสอง คือสูงสุด สิบหก กิก แต่ T-Force Dark รองรับสูงสุดหน่อยนะฮะ มี สิบหก กิกคูณสี่ เลยทีเดียว บัสสูงสุดที่เขามีก็คือ สามพันสองร้อย ส่วนด้านบนครับ T-Force Vulcan นะฮะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะสูงสุด สิบหก กิกคูณสี่ เหมือนกันนะบัสสูงสุดอยู่ที่ สามพันสองร้อย เช่นกันครับ ขยับมาด้านบนเป็น T-Force Dark Pro ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปแล้วในส่วนของ Dark Pro แต่ว่าผมคิดว่าเขาคงจะเปลี่ยนชื่อแล้วก็เอารุ่นนะมาเป็น T-Force Series เลยนะฮะก็คือ T-Force Dark Pro นะครับสำหรับรุ่นบนสุดน่าจะเป็นรุ่นไฮไลท์ของเขาก็คือ T-Force Extreme bus สูงสุดที่เขารองรับคือ สี่พันสองร้อยหกสิบหก แต่ต้องบอกว่าเขามีโซนที่จัดแสดง system แล้วก็ทำการ overclock อยู่นะฮะสามารถ overclock ได้เกินสเปคของเขาด้วย ส่วนรุ่นก็จะมีแค่ สอง รุ่นเท่านั้นนะ ที่เขาแจ้งไว้ก็คือ สี่ กิกคูณสอง และก็ แปด กิกคูณสอง สำหรับตรงนี้เป็น T-Force Gaming Bundle Pack ก็คือ เอส เอส ดี และ RAM ขายคู่กันเลยนะครับ ก็จะมีเขามี สาม system ให้เลือกก็คือแบบ เอส เอส ดี สองร้อยสี่สิบ นะร่วมกับ ดี ดี อาร์ โฟร์ สามพัน นะฮะในส่วนของ bus แล้วก็จะเป็น เอส เอส ดี สี่ร้อยแปดสิบ และ เก้าร้อยหกสิบ ในส่วนของ bus ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปตาม step นะฮะก็คือ สามพันสองร้อย และ สามพันสามร้อยสามสิบสาม ตรงนี้เป็นส่วนที่เขาจัดแสดงโชว์สินค้า แต่ว่ายังมีอีกโซนหนึ่งด้านในครับ และยังมีอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจด้วย T-Force Night Hawk อีกหนึ่งรุ่นในตระกูล T-Force นะฮะของ TeamGroup ที่จัดแสดงโชว์ในงาน Computex สองพันสิบหก ในครั้งนี้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นไฮไลท์นะฮะที่เขานำเสนอ ก็จะเป็นโทนสีดำ ดูดุดัน gaming ดีนะครับ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี สีแดง อืมสำหรับรุ่นที่เขามีจำหน่ายก็มีไม่เยอะมากนะฮะ ตามรายละเอียดที่เขาบอกไว้ก็จะมี แปด กิกคูณ สอง ก็คือ bundle แบบ สิบหก กิก แล้วก็เป็น สิบหก กิกคูณ สอง นะก็คือ สามสิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็ในส่วนของ bus สูงสุดอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยหกสิบหก สองรุ่นเช่นกันกับ สามพันสองร้อย แล้วก็เครื่องที่เห็นอยู่ด้านหลังก็เป็น modder เป็นผู้ดีไซน์ออกมานะครับ แล้วก็ใช้แรม T-Force Series เช่นกัน โอเค เรายังมีอีกหนึ่งส่วนนะฮะที่เราบอกไว้ในตอนต้นว่าทาง TeamGroup ได้จัดเซตคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทำการ overclock เกินสเปคของแรมไปกับรุ่น T-Force Extreme ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น system ที่เขาเอาไว้ทดสอบแล้วก็ overclock โชว์ให้ดูครับ ใช้ร่วมกับบอร์ด ASRock แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ สำหรับรุ่นที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นสีดำที่เขาใช้อยู่ แต่เขาบอกว่าตัวที่ final แล้วพร้อมขายคือ สอง สีนี้ครับ จะเป็นสีเงินแล้วก็สีทองเงิน ตัว Extreme ก็อย่างที่เราเห็นด้านหน้า แต่อันนี้คือเขามาติดตั้งแล้วก็ overclock ให้ดู ในส่วนของการ overclock เกินสเปคอย่างที่บอกตามสเปคเขาแจ้งไว้ว่าสูงสุด bus สี่พันสองร้อยหกสิบหก นะฮะ แต่ว่าตัวนี้ที่เขา overclock โชว์ไว้ ลากได้ไปถึง สี่พันสี่ร้อย กับอีก สอง นะครับ ใช้ ซี แอล สิบแปด ในส่วนของ ซี พี ยู จะเป็น Core ไอ เซเว่น หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะฮะ clock อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ ชิปเซ็ต แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ และนี่ก็คือ T-Force Series จากทาง TeamGroup ที่เป็นไฮไลท์ในงาน Computex สองพันสิบหก ครับ